นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
นั่งลงได้ค่ะ อันนี้นักเรียนทุกคนเตรียมหยิบบทเรียนขึ้นมานะคะ นักเรียนคะวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ นักเรียนลองอ่านสิคะ เก่งมากค่ะเก่งมากนี่คือคำขวัญของปปช.เคยได้ยินไหมคะคำว่าปปช.ปปช.แปลว่าอะไรเดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะนี่ปปช.เป็นตัวย่อเขียนอย่างนี้นะคะนี่ปจุดป จุดชอย่างนี้ แปลว่าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ การทุจริตคืออะไรนักเรียนรู้ไหมคะ ทุจริตคืออะไร เก่งมากการโกง ใครเคยโกงบ้าง เกิดมาใครเคยโกงบ้าง ไม่มีใครเคยโกงเลยนักเรียนห้องนี้ไม่มีใครเคยโกงเลยใช่ไหมคะแล้วหนูเคยเห็นคนโกงไหมคะ เคยอยู่แถวไหนคะคนโกงอ่ะ เห็นที่ไหนคะ อ่ะให้นักเรียนเขียนลงไป ว่าหนูเคยเห็นคนโกงที่ไหนอ่ะเขียนลงไป นะเดี๋ยวคุณครูจะเดินตรวจดูนะ เขียนลงไปเลยได้ไหมคะ ไหนใครเสร็จแล้ว ไหนคุณครูดู โอ้ได้คนโกงมาเต็มเลย แม่ไปเอาของหน่อยนะลูกนะ
ครับ
รปภ.คะ ช่วยเปิดประตูหน่อยค่ะ ลืมของค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไปลูก ไม่มีคนเลย ดนัย นั่งรอแม่ตรงนี้ก่อนนะลูก แม่จะไปเอาของที่ลืมไว้อย่าซนนะ ไปไหนล่ะ
แม่ครับผมหิว
ฮะ งั้นเดี๋ยวแม่ไปหาอะไรให้ทาน
ครับ
รอตรงนี้นะ
ครับ
มีอะไรหรือเปล่าครับครู
ไม่มีอะไร เดี๋ยวล็อกประตูโรงเรียนให้เรียบร้อย และกลับบ้านไปได้เลย
ได้ครับ
มาแล้วลูก ทำไมล่ะลูก ดนัยไม่ชอบดื่มนมเหรอ
ผมชอบดื่มน้ำหวานพวกน้ำอัดลมมากกว่านะครับแม่ อร่อยดี มีหลายรสหลายสีด้วย
แต่พวกน้ำหวานพวกน้ำอัดลมที่ลูกพูดน่ะ มันหวานมันอร่อยก็จริงนะลูกแต่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ไม่ค่อยมีสารอาหารอะไร สู้นมไม่ได้
แล้วนมมีประโยชน์กว่ายังไงเหรอครับแม่
ดนัยอยากเป็นนักฟุตบอล ทีมชาติไหมลูก เห็นไหมนักฟุตบอลน่ะเขาเก่งไหม
เก่งครับ
เก่ง รู้ไหมว่าเขาดื่มนมทุกวัน เพราะการดื่มนมเนี่ยมันทำให้ร่างกายแข็งแรงสดชื่นแล้วก็มีกำลังในการไปซ้อมฟุตบอลมันมีประโยชน์มากมายเลยนะลูก
จริงเหรอครับแม่
จริงสิ
ครูสมหมาย เวลาคุณตรวจของนะครับ ทำเป็นมองเห็นมั่งไม่มองเห็นมั่งก็ได้ ไม่ต้องไปจริงจังกับมันมากนักตรวจมันผ่านๆก็พอครับ
นมเนี่ยมันยังมีรสชาติหลายๆรสชาติให้เราเลือกด้วยเดี๋ยวนี้ดนัยก็ลองดูสิมันอาจจะมีรสที่ดนัยชอบแล้วมันอร่อยมากก็ได้
ครับงั้นต่อไปนี้ผมจะดื่มนม ผมจะเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกเลย
โอ้เย่ดีใจจังเลยงั้นดื่มเลยลูก กินเยอะๆนะเดี๋ยวแม่มาแม่ไปเอาของที่ลืมไว้ก่อนนะคะลูก
ครับ
นั่งตรงนี้นะครับ
นมที่เราเอามาเนี่ยวันหมดอายุมันก็พรุ่งนี้มะรืนนี้แหละครับ และอีกอย่างไอ้ลังบางลังอ่ะ ผมเอาลังเปล่ามาให้ ของมีที่ไหนกัน
ผมว่าก็ดีนะครับ จะได้มีเงินทอนเยอะ
<laughs> นี่ครับถ้าคุณยังอยู่ในโอวาทของผมแบบนี้อีก ผมจะมีเงินอย่างเงี้ยซองอย่างเงี้ย มาให้คุณใช้เรื่อยๆเลยครับ
ๆขอบคุณครับ
ครับ แล้วต่อไปอ่ะ มันไม่ใช่แค่โครงการเรื่องนมนะครับ ต่อไปจังหวัดทั้งจังหวัด ก็ต้องเป็นของเรา
โอ้โห
คุณไม่ต้องโอโห เพราะว่าผมกำลังยัดใต้โต๊ะให้นักการเมือง ชุดใหญ่ เพื่อจะทำในระดับภูมิภาค
มันก็ดีนะครับ ถ้ายังเป็นความลับอยู่อย่างเนี้ยต่อไปโครงการนมโรงเรียนทั่วประเทศเนี่ยต้องอยู่ในเครือข่ายที่ผูกขาดของคุณธนาแน่ๆเลยครับ
แล้วเรามาแบ่งเงินกันแบบนี้มีเงินใช้กันเรื่อยๆเลยครับไม่ขาดมือ
ผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆก็ดีนะครับเพราะรายได้ ดีกว่าสอนเด็กๆเยอะเลยครับ
จริงครับ
<laughs>
<laughs> ครับทำงานดีๆครับเดี๋ยวมีไปเรื่อยๆครับ ครูสมหมาย ผมว่าไม่ใช่เราสองคนแล้วล่ะที่รู้เรื่องนี้
จะไปไหนครับ จะไปไหนครับครูปานี
คือฉันลืมของนะคะ ก็เลยแวะมาเอา ไปก่อนนะคะ
เมื่อกี้ไม่ใช่คุณได้ยินเราสองคนคุยกันเหรอ
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
อย่าโกหกผมเลยครับครูปานีครับ เรื่องที่เราคุยสองคนนะผมไม่อยากให้ใครรู้
ใช่ค่ะ ฉันได้ยินคุณสองคนคุยกัน แต่ คุณสองคนจะทำแบบนั้นน่ะ คุณไม่คิดถึงเด็กตาดำๆบ้างเหรอคะ คุณไม่สงสารเด็กบ้างเหรอคะ
คนเรามันต้องกินต้องใช้ครับครูครับ
แต่ที่ฉันได้ยินน่ะ มันเหลือกินเหลือใช้แบบผิดๆนะคะคุณครู
เอาอย่างนี้ผมเสนอเงินให้คุณใช้ถ้าคุณปิดปากเงียบ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
จริงสิ
อย่าคิดนานสิครูปานี
คุณสองคนจะไม่ทำอะไรฉัน
ครับ
แล้วก็จะแบ่งเงินให้ฉันใช้ด้วย
แบ่งเลยครับ
การทุจริตคืออะไรนักเรียนรู้ไหมคะ ทุจริตคืออะไร เก่งมาก การโกง และหนูเคยเห็นคนโกงไหมคะ เคย อยู่แถวไหนคะคนโกงอ่ะ
อย่าคิดนานครับครูครับ
ฉันไม่เอาด้วยหรอกค่ะ คุณสองคนไปถึงครูไปถึงอบต.ไม่รู้จักมีจิตสำนึก ถ้าคุณทำแบบนี้ไปอ่ะเด็กๆกินนมไปแล้วท้องเสียคุณจะว่ายังไงคะ เรื่องนี้ ต้องถึงหูครูใหญ่
เฮ้ยคุณจะไปไหน ไปไม่ได้ครับ วันนี้ต้องคุยให้รู้เรื่อง เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
แล้วถ้าเกิดครูปานีเนี่ยเขาไม่เล่นด้วยกับพวกเราเนี่ย เราจะทำไงดีครับ
ครูสมหมาย ถ้าแกไม่เล่นกับเรา ผมอยากให้คุณทำให้มันดูเป็นอุบัติเหตุ หรือไม่ก็ให้เสียชีวิตปิดปากไปเลย ถ้าเรื่องนี้ มันรู้แม้แต่คนคนเดียว นอกจากอดเงิน เราสองคน ติดคุกหัวโตแน่
ครับ
นาย แกมัดให้แม่หน่อยลูก ได้ไหมลูก อีกนิดนึงได้ รีบหนีรีบทางนี้ เร็วลูก ไหนอะปิดหน้าต่างก่อน ช่วยแม่ปิดด้วย อยู่ตรงนี้นะลูกรอตรงนี้ก้มลงไปก้มลงไปอย่าเงยขึ้นมานะ เงยขึ้นมานะรอแป๊บนึง
แม่เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมครูสมหมายถึงไล่ตามแม่ แม่ทำไมครูสมหมายถึงไล่ตามแม่ฮะ
ก็แม่แอบไปรู้ความจริงบางอย่างของเขานะสิลูก
ความจริงอะไรเหรอครับ
แม่ไปรู้มาว่าเขาทุจริตคอร์รัปชัน
ทุจริตคอร์รัปชัน ที่แม่สอนผมในตอนห้องเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ลูก
แล้วแม่ไปยุ่งกับเขาทำไมครับเห็นไหมเราเดือดร้อนเลย
เอา ถ้าเกิดเราเห็นคนเขาทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเขาโกงนมโรงเรียนนะลูกแล้วถ้าแม่จะปล่อยให้เขาโกงต่อไปเรื่อยๆอ่ะอีกหน่อยอ่ะก็โกงกันทั้งประเทศสิลูกถ้าเป็นแบบนั้นน่ะเด็กๆจะทำยังไงก็ต้องกินนมบูดนมหมดอายุก็ไม่ได้แข็งแรงไม่ได้เติบโตอย่างที่แม่สอนไงลูก เออไม่ได้กินนมดีๆทำยังไงเรา
แม่บอก
ไปไหน เฮ้ย ยอมเลยครับอุปาณี
ลูกนี่ นาย นาย
แม่
นายได้ยินแม่ไหม นายอยู่ไหนลูก นายได้ยินแม่ไหม นายอยู่ไหนลูก
โอ๊ยโอ๊ยปวดท้องโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยปวดท้องโอ๊ยแม่ช่วยด้วยโอ๊ย แม่
ดนัย
เฮ้ย
เป็นไรลูก
ปวดท้อง
ดนัย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยฉัน นี่พวกแกทำอะไรลูกฉันน่ะ ดนัย พวกแกทำอะไรลูกฉันดนัย พวกแกทำอะไรลูกฉัน
ก็ลูกแกเสือกกินนมไม่ดูวันหมดอายุเอง
โอ้ยปวดท้องแม่ช่วยด้วยโอ้
นี่พวกแกทำร้ายเด็กตาดำๆนี่ลงคอฉันเหรอ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะไปช่วยลูกฉันฉันจะพาลูกฉันไปหาหมอ
ครูครับ ผมปล่อยครูไม่ได้หรอกครับ ถ้าเกิดผมปล่อยครูไปเนี่ย สิ่งที่ผมทำมันทั้งหมดก็พังสิครับ
คุณสมหมายคุณก็มีลูกนะคะ
ลูกผมไม่ได้เรียนโรงเรียนนี้ และอย่างหนึ่ง ผมก็มีเงินซื้อนมให้ลูกผมกินครับ
อ๋อเงินที่มันได้จากการทุจริตคอร์รัปชันน่ะเหรอ คุณสมหมาย คุณคงไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรอกใช่ไหมที่เด็กเป็นแบบนี้เพราะเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของคุณ ทำไมคุณไม่คิดบ้างว่าถ้าลูกคนอื่นเขากินเข้าไปแล้วเป็นอย่างเงี้ยพ่อแม่เขาจะรู้สึกยังไงหัวอกพ่อแม่เขาจะเป็นยังไงทำไมคุณไม่คิดบ้าง ตอบมาสิคุณสมหมาย คุณไม่เห็นแก่ตัวแกไม่ได้คนช่วยคนโกงไอ้คนคอร์รัปชันไอ้คนทุจริตปล่อยฉันเลยดีนะปล่อย ไป
เฮ้ย
นายนายลูกแม่
คุณสมหมาย
ไป
ไปลากตัวไอ้เด็กนั้นมาจัดการปิดจ็อบซะเลย
ครับ
อย่านะ ฉันบอกให้ปล่อยไงล่ะอย่าทำอะไรลูกฉันนะคุณสมหมาย
ไม่ได้ ไม่ได้
คุณสมหมายคุณสมหมายอย่าทำอะไรลูกฉันนะคุณสมหมาย
เฮ้ย
นายนายลูกแม่ นะ อย่าทำอะไรลูกฉันนะคุณสมหมายคุณสมหมายคุณสมหมายอย่าทำอะไรลูกฉันนะ
ผมดาบตำรวจธนดรสุขครับสายยินดีรับใช้ครับผม มีโทรศัพท์ไม่ทราบที่มาช่วยช่างเทคนิคค้นหาที่มาของปลายสาย แล้วส่งกำลังไปช่วยด่วน
นี่คุณสมหมายคุณจะทำอะไรลูกฉัน
ก็แค่ทำให้เหมือนเกิดอุบัติเหตุทุกอย่างก็จบไป
อย่านะไม่ไม่ปล่อย
รถ
ผมว่าคุณน่ะไม่ยอมทุจริตเงินโรงเรียนกับพวกเราเพราะฉะนั้น พกความซื่อสัตย์ตายไปซะเลยโดนทั้งสองคนน่ะ
ไป
ไม่
โดด
โดน
ไม่ไม่
โดด
โดนโดน
โดดลงไป
ไม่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 
เดี๋ยวนี้เลย
ไม่ ไม่ไม่ดนายอย่าโดดนะ
อะไร
ไม่ปล่อย
แค่นี้เอง
ปล่อยฉันเจ็บช่วยด้วย
โดด
ช่วยด้วยช่วย
ไอ้
โดด
ด้วยไปช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะไป
โดน ไอ้โดน ปล่อย
ปล่อยเด็กลงไปเดี๋ยวนี้แล้วยกมือขึ้น ปล่อยลงไป ขยับนะ นั่งลง
คุณครูกับน้องใจเย็นนะครับอดทนหน่อยนะครับตอนนี้รถพยาบาลกำลังมาครับ แล้วก็ผมต้องขอขอบคุณน้องด้วยนะครับที่อุตส่าห์โทรศัพท์แจ้งไปน้องมากนะ
ขอบคุณมากนะคะคุณตำรวจ
ครับโอเคครับงี้ผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับผมปวดท้อง
เก่งมากเลยนะลูกดนัย
ผมปวดท้อง
อดทนหน่อยนะลูก รถพยาบาลกำลังมาแล้ว ตำรวจเรียกรถพยาบาลแล้วลูก อดทนนะ
แม่ครับ ทำไมนมมันถึงทำร้ายผม
ดนัยจำคำพูดแม่ไว้นะลูก ทุกอย่างมันมีวันหมดอายุ ก่อนที่เราจะกินอะไรอ่ะ เราต้องอ่านให้ดีๆซะก่อนว่ามันหมดอายุหรือยัง รู้ไหม
ครับแม่
ดนัยรู้ไหม แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่มันไม่มีวันหมดอายุ
อะไรเหรอครับแม่
ความซื่อสัตย์สุจริตไงลูก มันไม่มีวันหมดอายุหรอก จำคำพูดแม่ไว้นะ เป็นลูกแม่ต้องอดทนรู้ไหม เป็นลูกแม่ต้องเป็นคนดี แม่ภูมิใจในตัวลูกมากลูกทนาย
จากละครที่ผ่านสายตาท่านไปนั้น ปัญหาการทุจริตจัดซื้อนมโรงเรียน เป็นปัญหาที่หมักหมมมายาวนาน หลายยุคหลายสมัย แม้จะมีความพยายามแก้ไขปัญหา ก็ยังหนีไม่พ้นขบวนการหากิน กับนมโรงเรียนไม่มีวันที่สิ้นสุด จากการที่กระทรวงมหาดไทยได้ให้องค์กรปกครองท้องถิ่นทั่วประเทศดำเนินการจัดซื้อนมโรงเรียนเอง ก็ยังเกิดปัญหาเด็กนักเรียนไม่ยอมดื่มนมจากบริษัท ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นรับรอง เนื่องจากเป็นนมที่ไม่มีคุณภาพ รสชาติจืดชืดเหมือนแป้งผสมน้ำ บางครั้งก็มีกลิ่นเหม็นบูด ขณะที่ผู้นำองค์กรปกครองท้องถิ่น และนายกเทศมนตรีหลายแห่ง พยายามยกเลิกการจัดซื้อนม จากบริษัทที่มีปัญหาที่นมไม่มีคุณภาพ เพื่อแก้ปัญหา ไปซื้อนมจากท้องตลาด แต่ก็ปรากฏว่ากระทำไม่ได้ เนื่องจากขัดกับระเบียบของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ที่ระบุให้จัดซื้อนมโรงเรียนจากเอกชน ที่ได้รับการรับรอง 68 รายเท่านั้น การจัดซื้อจัดจ้างในปีงบประมาณใหม่ ก็ยังได้กลุ่มของบริษัทเอกชนรายเดิมทำให้เห็นว่าเรื่องการจัดซื้อนมโรงเรียนเป็นเรื่องผิดปกติ และมีการล็อกสเปคและฮั้วกันเป็นขบวนการ โดยเอกชนบางรายก็ยังเป็นผู้มีอิทธิพล และมีนักการเมืองหนุนหลัง ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายกับประเทศชาติเป็นเงินจำนวนหลายหมื่นล้านบาท นมถึงแม้จะมีวันหมดอายุ แต่ความดีไม่มีวันที่จะสลายไป